สวัสดีค่ะซากุระโกะมาสุดะค่ะ ชื่อเล่นชื่อฤดูนะคะ มาจากคณะวิทยาศาสตร์สาขาสิ่งแวดล้อมนานาชาติค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำแอปพลิเคชันใหม่นะคะ Air Quality by CMU ค่ะ ก็จะเป็นระบบการติดตามและรายงานผล PM สองจุดห้า รวมไปถึงคุณภาพอากาศในประเทศไทยสำหรับประชาชนค่ะ ก็ถูกพัฒนาโดยคณะทำงานด้านวิชาการ เพื่อสนับสนุนการแก้ไขหมอกควันภาคเหนือ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับภาคีเครือข่ายค่ะแอปพลิเคชันนี้ก็จะมี สาม คุณสมบัติหลักด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นการแสดงข้อมูลแบบ Interactive ค่ะ ก็จะมีการส่งทั้งข้อมูลแล้วก็รูปภาพค่ะ อย่างที่สองก็คือจะเป็นการแจ้งเตือนภาพรวมของ PM สองจุดห้า นะคะ ผ่านแผนที่ค่ะ และอย่างสุดท้ายก็จะเป็นการรวบรวมองค์ความรู้ข่าวสาร แล้วก็โครงการเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหมอกควันในภาคเหนือค่ะสำหรับตัว AircMU ก็จะมี หก ฟีเจอร์หลักดังนี้ค่ะ โดยอย่างแรกก็จะเป็นการรายงานคุณภาพอากาศนะคะ อย่างที่สองก็จะเป็นการหาพื้นที่ปลอดฝุ่นนะคะ อย่างที่สามก็จะเป็นการพยากรณ์คุณภาพอากาศนะคะ ต่อมาอย่างที่สี่ก็สามารถรายงานจุดความร้อนหรือว่า hotspot ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการรายงานในส่วนของข้อมูลข่าวสารวิดีโอโครงการหรือว่าแอนิเมชันสำหรับเด็กนะคะก็จะมาสาธิตวิธีใช้งานของ AircMU นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ฟีเจอร์แรกกันค่ะ คือการรายงานคุณภาพอากาศนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลย แล้วก็สามารถเลือกตำแหน่งผ่านทางแผนที่นะคะ อย่างเช่นตอนนี้ณตำแหน่งปัจจุบันคือศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวเราจะมาเช็คคุณภาพอากาศกันค่ะ ก็สามารถกดแชร์ location ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นทางแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเด้งมานะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยของ PM สองจุดห้า ก็จะอยู่ที่ สามสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ปานกลางนะคะสำหรับทั้ง สาม ฟีเจอร์นะคะ ทั้งคุณภาพอากาศ พื้นที่ปลอดฝุ่น และการพยากรณ์ก็จะใช้ในลักษณะเดียวกันคือการแชร์ location นะคะ และสำหรับการพยากรณ์นะคะ สามารถพยากรณ์ข้อมูลล่วงหน้าได้ สาม วันค่ะสำหรับฟีเจอร์จุดความร้อนหรือว่า Hotspot นะคะ สามารถรายงานข้อมูลทางแผนที่ผ่าน NASA และ จิสด้า ได้ค่ะสำหรับฟีเจอร์สุดท้ายนะคะ ข้อมูลข่าวสารก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลองค์ความรู้กิจกรรมต่างๆนะคะ ที่จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะสำหรับใครที่สนใจใช้งานนะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนผ่าน ไลน์ แอด แอท aircmu ได้เลยค่ะ หรือว่าสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้ตรงนี้ค่ะ